นักแสดงหนุ่มกล้ามแน่น อาร์ต พศุตม์ล่าสุด เมื่อวาน 29 พฤษภาคม ได้มาเปิดใจหลังเปิดตัวแฟนสาวนอกวงการ พร้อมไขข้อสงสัยทำไมไม่ถ่ายรูปคู่อวดโซเชียลเลย อีกทั้งเปิดรายได้สุทธิ ขายหมูกรอบมีเงินเก็บ 20 ล้าน หลายปีที่ผ่านมาเก็บเรื่องแฟนเอาไว้ไม่บอกใครเพราะว่าจริงๆ มันเป็นการปฏิวัติข่าวของดารา ผมอยากให้คนสนใจผมในเรื่องการทำงานมากกว่า อยากให้ผู้ใหญ่โฟกัสการทำงานมากกว่าข่าว หลังจากรักครั้งนั้น พักหนึ่งแล้วดีขึ้น มันอยู่สองคนเราไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้ว่าเราคบใคร ก่อนหน้านี้มีแฟน เธอไม่หลบซ่อนเลย คือคนไม่รู้มีแค่สองกลุ่ม คือประชาชนภายนอกกับนักข่าว นอกนั้นรู้หมดเลย คืออารมณ์ตัวเกือบติดกัน แต่ไม่ได้ติดกันขนาดติดหนึบ ด้วยความเป็นอาจทำอะไรก็เป็นข่าว แต่เรื่องแฟนไม่ถูกหยิบมาเป็นข่าวเวลาใครถาม ผมก็ติดตลก ไม่มีหรอกครับ หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าไม่น่ามีผู้หญิงที่ไม่อยากเปิดตัว แสดงว่าไม่มีรูปคู่ในโซเชียลของผมไม่มี แต่ฝั่งเขามี คือผมไม่ได้ปิด คนรอบข้างผม บ้านผม เพื่อนผม รู้หมด ด้วยความที่เราอายุเยอะแล้ว เราไม่ต้องไปบอกหรอกว่าเราคบคนนี้ มันเหมือนเด็กอวด ในแรกๆ อาจจะไม่สบายใจ แต่หลังๆ เขาจะรู้ว่าเราดูแลคนของเราได้ พ่อแม่เขายังขอบคุณผมเลย ขอบคุณนะที่ดูแลน้อง มันมีข่าวว่าเราไปจิ้นกับน้องคนหนึ่ง ซึ่งจริงๆ มันไม่ได้จิ้นขนาดนั้น ก่อนหน้านี้ผมอาจดูทรงแบบเกเรเที่ยว แต่พอคนมาเห็นเราทำ ไม่ว่าจะทำบุญก็ดี ค้าขาย ตั้งแต่โควิด ขายหมูทอด จนมาขายหมูกรอบ คนก็เข้าใจว่าผมไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆ คนพูด ตอนนั้นก็เหมือนสามีแห่งชาติ พ่อแม่ก็อยากได้ลูกแบบอาจ ทั้งที่อาจเป็นดารา แต่ยังไปยืนสับหมูอยู่เลย พวกผู้หญิงก็อยากได้ผู้ชายทำมาหากิน ไม่เที่ยว ก็เลยกลายเป็นสามีแห่งชาติในทุกเพศ ทุกวัยนะ ตอนนั้นเขาก็เลยมีการห่วงเกิดขึ้น คนที่เป็นข่าวอาจจะไม่ได้เหมาะ หมูกรอบออกบูธทั่วเลย ตอนนี้ออกถึงกลางปีหน้าแล้ว คิวเดือนหนึ่งอย่างน้อย 15 วัน เขาบอกตอนนี้อาจขายหมูกรอบจนรวยมาก รวยกว่าตอนเป็นดารา ช่วงฮอตเยอะๆ ก็จริง เพราะตอนเป็นดาราเรายังเป็นหนี้ ต้องบอกว่าไม่รวยขึ้น รายได้หมุนเวียนเท่าเดิม แต่ตอนนั้นเพิ่งซื้อบ้าน ซื้อที่ ซื้อคอนโด ซื้อทุกอย่างที่กำลังเริ่มสร้าง ซื้อรถยนต์ มันเลยกลายเป็นหนี้มากกว่ารายได้ ถามว่าตอนนี้มีเงินเก็บ 20 ล้านไหม มีปีที่แล้วผมสนองนิสตัวเอง ด้วยการซื้อรถไป4 คัน แล้วมันเป็นซื้อรถเก่า แต่สุดท้ายผมก็ขับรถคันเดิม ผมว่าเก็บเงินสดแล้วแปลงเป็นทอง เมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วผมเพิ่งซื้อทองไป 1 กิโล นี่จะซื้ออีกแล้ว ตอนเป็นดาราเงินเก็บมากสุดก็ 1 ล้านกว่าบาทมันเป็นหนี้นานแล้วก็หมุนไป แล้วตอนนี้ที่บอกว่าเก็บได้ 20 ล้าน ทำหมูกรอบมานานแค่ 15 เดือน จุดไหนที่ทำให้รู้สึกว่าคุณปุ้ยชนะใจคือเขาเป็นคนเดียวที่ผมคุยตอนนั้น ผมบอกว่าผมไม่ชอบผู้หญิงเที่ยวกลางคืน แล้วเขาหยุดเที่ยวเลย ด้วยหน้าที่การงานของเขา เขาจะมีงานกลางคืนบ้างกลางวันบ้าง แต่ผมบอกว่าผมไม่ชอบผู้หญิงเที่ยวกลางคืน เพราะผมทำงานเยอะ ผมไม่อยากมานั่งแบบตีหนึ่งกลับบ้านยัง อยากนอนหลับ แต่ในบรรดาที่คุยส่วนใหญ่มีเที่ยวบ้าง แต่นี่เป็นคนเดียวเลยมั้ง ที่บอกว่าไม่ชอบเที่ยวกลางคืนแล้วหยุดเที่ยวเลย กับเราเขามีของเขาอยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมา พอเป็นข่าวแล้วเขารู้สึกตกใจแต่ไม่มาก เหมือนอารมณ์เขาอยู่ในอาชีพกล้าแสดงออกอยู่แล้ว ก็เลยมาคุยว่าตอนนี้มีรูปหลุดออกไป แล้วทุกคนจะมาสนใจไหม ก็เลยบอกว่าไม่ต้องสนใจหรอก เดี๋ยวนี้ข่าวมาเร็วไปเร็ว ตอนนี้คนไม่ได้สนใจผู้หญิงที่อยู่กับอาเขาสนใจที่ตัวเรา สนใจการทำมาหากิน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วแป๊บเดียวมันก็ผ่านไปเลย